หกบาท ลูกขนาดนี้จะได้เนื้อแค่ไหน อู้เยอะอยู่นะ เนื้อไก่ฉีก
ว้าว
พ่อค้าหล่อบอกเนื้อไก่ฉีก
ลูกค้าใจดีด้วยหล่อด้วย เราทำไมไม่เอามีดมาเนาะ เรามั่นใจมากเลย
<laughs> ก็บอกให้เขาแกะมาตั้งแต่เล็ก
อืม
เอาไม่เป็นไรดึงโลด โอ้ มาแล้วครับ
แกะไว้กิน
มาแล้วครับชุดที่หนึ่ง เอาเนื้อไก่ฉีก เห็นเห็น ตอนนี้ไก่ไม่ฉีกแล้วคนนี่แหละฉีก <laughs>
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
โอ้
ได้อยู่
ร้อยเก้าสิบหกบาท คุ้มคุ้ม
ได้อยู่ได้อยู่ของ
โอ้ ลูกเยอะมาก
ของแพงของแพง อันนี้มีกัน
อืม
ได้อยู่ได้อยู่
เยอะเยอะ
นิดผู้น้อย
อ่ะ มาลุ้น ลุ้นอีกช่อหนึ่ง โอ้
อืม ได้สี่ภู
อ่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทสำหรับทุเรียน
โอ้ โอ้อยู่นะ
ทุเรียนจากระยอง
ระยองฮิ
เนื้อไก่ฉีก เดี๋ยวต้องมาลุ้นเนื้อกัน โอ้ยังมีอีก โอ้ คิดว่าหมดแล้ว ยังมีอีก ยังมีอีก นี่ไง
โอ้ลืมเอา sorry นะ
ได้ทานแล้ว
ลืม โอ้โอ้อยู่โอ้อยู่โอ้อยู่
โอ้ เยอะเยอะ เยอะ เนื้อไก่ฉีก
อืม
อ่ะ ร้อยเก้าสิบหกบาท ทุ
พิกัดร้าน
ทุเรียนระยอง
ฮิ
บ้านเพชรบำเหน็จนรงค์จ้า
พิกัด
หนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาท คุ้มค่า ลอง ลองดูเนื้อหน่อยที่เป็นแบบไหน ฉีกให้ดูหน่อย
ดูแล้ว
ขอดูเนื้อทุเรียนหน่อย
อืม โออยู่นะ
เอาสักอันเลือกเอาสักภู
มัน มันไม่ได้ผ่าไม่ได้มีมีด
นี่ไง นี่ไง ไก่ฉีกนี่ไง
อืม
ดูแค่เนื้อมัน ไก่ฉีก อ่า ไก่ฉีกจริงๆ โอเค ใครอยาก เห็นแล้วใครหิวทุเรียนอยากกินทุเรียนรีบไปจัดเลยนะ
โอเคนะเนี่ย
โอเคจ้า
ประสบผลสำเร็จ